สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมทามจาก Idealgroups Channel ได้นำข่าวจากสตาร์ทอัพจากอิตาลีที่ได้ผลิตโซลาร์เซลล์พับได้มาฝากท่านผู้ชมครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลย ทุกวันนี้นะครับโซลาร์เซลล์เป็นสิ่งที่ทุกคนอาจคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ที่เป็นแผ่นสีดำนะครับที่ถูกติดตั้งอยู่บนหลังคาบ้าน หรือตามตึกต่างๆ เพื่อรับแสงอาทิตย์ในเวลาวัน และเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าให้เราได้ใช้งานตลอดทั้งวัน โดยเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับที่พัฒนาไปไกล ก็ยิ่งทำให้แผ่นโซลาร์เซลล์มีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆ โดยล่าสุดนะครับบริษัทสตาร์ทอัพอย่าง Levante ซึ่งได้ออกแบบและผลิตแผงโซลาร์เซลล์พับได้ โดย Sara Paga และคิมจอร์ไมเคิลบัสผู้ก่อตั้ง Levante ออกแบบแผงโซลาร์เซลล์ให้สามารถพับเก็บได้ มีน้ำหนักที่เบา และพกพาง่ายและสะดวก เพื่อตอบโจทย์ให้นักเดินทางสายลุยครับ จึงได้ผุดโปรเจกต์โซลาร์เซลล์ออริกามิออกมาครับ ซึ่งคำว่าออริกามิมาจากภาษาญี่ปุ่น ซึ่งแปลว่าศิลปะในการพับกระดาษจากญี่ปุ่น มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ เมื่อกางแผงโซลาร์เซลล์ออริกามิออกมา จะมีลักษณะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยม และมีพื้นผิว จุดสองสี่ ตารางเมตร มีความหนา สองจุดห้า เซนติเมตร และมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม โดยผู้ใช้งานสามารถพับให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ เพื่อประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บเมื่อพับ และมันมีความกว้างและความยาวเพียงด้านละ สิบเก้า เซนติเมตรเท่านั้น หากกางออกแล้วก็จะมีขนาดใหญ่กว่าตอนพับถึง เก้า เท่าเลยทีเดียวครับ ทางทีมผู้ออกแบบได้ดีไซน์ให้มีน้ำหนักเบากว่าแผงโซลาร์เซลล์ทั่วไป มีความทนทาน แผงโซลาร์เซลล์พับได้มีทั้งแบบผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ สามร้อยสามสิบ วัตต์ และ ห้าร้อย วัตต์ โดย Origami Solar Panel นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งภายในบ้านและสถานีต่างๆนอกบ้าน สร้างพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้ได้ยาวนาน ซึ่งโซลาร์เซลล์พับได้ขนาด สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ สามารถผลิตแสงไฟได้ สามสิบเอ็ด ชั่วโมง ขณะที่ ห้าร้อย วัตต์ทำได้ สี่สิบหกจุดห้า ชั่วโมง ส่วนตู้เย็นโซลาร์เซลล์นะครับ Origami สามร้อยสามสิบ วัตต์ สามารถผลิตไฟฟ้าให้กับตู้เย็นได้ เจ็ดถึงสิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่ ห้าร้อย วัตต์นะครับ สามารถผลิตไฟฟ้าให้ตู้เย็นได้ สิบจุดห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้มากถึง แปดสิบเก้า ครั้ง นอกจากโซลาร์เซลล์พับได้นะครับ จะผลิตไฟฟ้าให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้แล้ว ยังผลิตพลังงานให้กับยานพาหนะได้ด้วย เช่นรถหรือเรือที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งในอนาคตนะครับ ก็จะเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สายลุยหรือนักเดินทาง หรือแม้กระทั่งชาว camper นะครับ จะต้องมีไว้ติดตัวกันทุกคนแน่นอนครับ ผมทามจาก Ideal นะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้พบกันใหม่ใน episode ต่อไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ